จันทิมา Travel Channel ค่ะ ตอนนี้จันทิมาวันนี้ตื่นแต่เช้าค่ะ ตื่นแต่เช้าแล้วก็พอดีอ่ามิสเตอร์ฮอสเซียมานะคะ ก็ มิสเตอร์ฮอสเซียก็เป็นคนตื่นแต่เช้าอยู่แล้วนะคะตีห้าครึ่งแกก็ตื่นมาแล้วก็มาเดินดูอะไรแถวหน้าหาดนะคะ วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ นู่นค่ะมิสเตอร์ฮอสเซียอยู่นู่นนะคะ ก็ เราตั้งใจกันว่าวันนี้ค่ะ จะพามิสเตอร์ฮอสเซียไปตกหมึกกลางวันนะนะคะ ก็ยังดู อากาศอยู่ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ถึงยังไงเราก็ตั้งใจไปแล้วก็ไปนะคะ ดูซิว่าเพราะว่ามิสเตอร์ฮอสเซีย แกตั้งใจว่าจะมา ทำเมนู อ่า หมึกทอดน้ำปลาค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ ค่อยไปดูกันว่า จะได้หมึกไหมนะคะ วันนี้แต่นี่พอดีจันทิมาเห็นมีคนมาลงอวนปลากระบอกหน้าหาดค่ะ จันทิมาก็ว่าเดินมาดูสิคะว่าเขาจะได้กันไหมนะคะ โอ้โห เยอะมากเลย รู้สึกว่ายาวเหยียดเลยค่ะ เขากำลังลากกันอยู่นะคะ โอ้อวนยาวหรือว่าเป็นสองสองแหอ๋ออันนู้นเจ้าหนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่ด้านนี้อีกเจ้าหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ ว่าเขาจะได้กันเยอะไหมคะและปลาอะไรบ้าง นะคะ โอ้นี่เลยค่ะ นี่นี่เขาได้กันแล้วนะคะ นี่เขาปลดมาแล้วรอบหนึ่งเห็นไหมคะอ๋อเป็นปลาทรายค่ะ เป็นปลาทรายแล้วก็มีปลากระเบนแล้วก็มีปลากระบอกนะคะ ได้เยอะ ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะ ตรงที่ เขากำลังขึ้นนะคะ นะคะ ว่าเขาจะได้อะไรกันบ้าง เอาละค่ะเขากำลังขึ้นกันมาแล้วนะคะ โอ้โหดูท่าทางหนักมากเลยสงสัยจะได้เยอะแน่นอนเลย <coughs> อืม ดูนะคะตอนนี้เขากำลังลากขึ้นนะหนักเหรอ แสดงว่าได้เยอะใช่ไหมหนักๆแบบเนี้ย เยอะเหรอ อืม น้องเขาบอกว่าได้เยอะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะได้เยอะขนาดไหน <coughs> อุ้ย โอ้ยมีปลาตัวใหญ่ๆด้วย โอ้โหนี่ขึ้นมาแล้วนะคะนี่โอ้โหกระโดดเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะ โอ้ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะเห็นไหม อันนั้นเป็นปลาที่ติดมากับอวนนะคะนั่นนะคะ อ๋อนั่นค่ะดิ้นดิ้นกระเดวกระเดวอยู่เลยค่ะ ที่ติดเลยนะคะ อ๋อ อ๋อได้ ได้เยอะนะคะนี่ เห็นไหมโอ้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  โอ้ได้ปูด้วยค่ะ ได้ปลากระบอกแล้วก็ปลา ปลาหลังเขียว เห็นไหมคะ อืม
มาละ
อันนี้ลงไปนานไหมคะพี่ เอาลงไปนานไหมฝ่าจะได้มาขนาดนี้ อ๋อลงเมื่อกี้นี้
ตาตาเรียน
เห็นไหมคะ อืม เห็นไหมคะยังกระดิ้นกระเดวกระเดวอยู่เลย <coughs> มีปูด้วยค่ะ นี่เห็นไหมคะนี่โอ้ โอ้โอ้โอ้หนีไปแล้วหนีไปแล้วนี่ไง นี่ไง เป็นปลาหลังเขียวซะเยอะนะคะ นี่ค่ะ
เอ้ยนะแรงปาดเพลิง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  แรงปาดเพลิงเพลิงเพลิงเลย
อันนี้เดี๋ยวลงอีกไหมคะเดี๋ยวเอาลงอีกไหม ลงแป๊บเดียวนะคะได้แค่นี้ค่ะได้เยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวเขาก็จะลงอีกวันหนึ่งคงได้หลายสิบโลอะค่ะ นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะจันทิมาทาวเวอร์ Channel ค่ะ